ครับ ขอเจริญพรญาติโยมมื้อนี้มาพ้อกันตอนเช้า อยู่ริมแม่น้ำโขงอยู่กับขน้อยซ่องพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ หน่อยฟ้าส้มวิว แม่น้ำโขงช่วงเช้าเห็นว่าตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง ว่ากันยืนหลังกล้องตะเวนกำลังขึ้น อ่าบรรยากาศหนาวงามพี่น้องตะเวนมันตอบแสงขึ้นมากับถึงแม่น้ำมันสิงาม งามบรรยากาศดีขนาดพี่น้อง บรรยากาศเย็นดี เป็นได้น้อทั้งพี่น้องทั้งลาว ทั้งใดก็ตามทั้ง หนาวกันว่าอย่าลืมใส่เสื้อหนาๆเด้อพี่น้องญาติโยม ใส่เสื้อใส่ผ้าให้ลูกหลานหนาๆหนาวตะเวนกำลังขึ้นสวยงามมาก อยู่ริมแม่น้ำโขงคือเก่าพี่น้องอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ขน้อยพระไฟรวรรณ์ ทีพารัตน์กัน กันพี่น้อง ญาติโยมนี่ คุยกันได้ ผมคอมเมนต์ไว้อยู่ใต้ล่างคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะ ตอบคอมเมนต์ให้พี่น้องญาติโยม พี่น้องมีข้อหาใดมาถามก็ได้ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ แม่น้ำโขง น้องอาจจะเห็นหลายคลิปว่า ผมถ่ายบรรยากาศงาม ตอน บรรยากาศตอนตะเวนขึ้นพี่น้องเห็นสวยงามมาก คือกลางมัน พี่น้องเดี๋ยวเห็น แม่น้ำโขงตะเวนกำลังขึ้นสวยงามแดงคืนขึ้น พี่น้อง ชมบรรยากาศ วิวงามๆอยู่แม่น้ำโขง โอ้ พี่น้องญาติโยม ว่าอัปเดตเครือเครือ อยู่ริมแม่น้ำโขง น้องเบิ่งบรรยากาศโอ้ลมขนาดพี่น้องเอ้ยคือลมนี่ลมหนาวแล้ว หนาววีวีโอ้นี่พี่น้อง เครือเครือ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตอนมันเป็นหมากแล้วเลยว่างามขนาดพี่น้อง สวยงามมากเลยไง นี่คือหมากเล่น เปลี่ยนคือหมักเกลือเครือ พี่น้องเพิ่นปลูกอยู่ริม แม่น้ำโขง พี่น้องอาจจะได้เบิ่งนั่นล่ะตอนมันยังน้อยแล้วมันใหญ่ ผมเลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง หมักเกลือเครืออยู่ริมแม่น้ำโขงนี่คือแม่น้ำโขง ไปปลูกเป็นน้ำตาล ผมมาอัปเดตให้พี่น้อง ญาติโยมเบิ่ง เอฟ ซี ของผม นี่คือน้ำโขงน้ำโขงลงแห้งขนาดพี่น้องญาติโยมวะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เด้อพี่น้องญาติโยมทั้งหลาย บรรยากาศดียามตอนเช้าตะเวนขึ้นมานี่งามสวยงามมาก บรรยากาศแม่น้ำโขง งาม งามโขงลง อากาศดีขนาด ไป ลงไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอยู่ริมคักมัน ขอทายให้เด้อ พี่น้องเห็นไปมุมกลางๆมันเป็นไอ้ กลางมันตัวนี้สิเป็นดอน พี่น้องเห็น ดอนปลากล้วย ดอนปลากล้วย ผมสิซุ่มไว้พี่น้อง ดอนปลากล้วยอาจจะมันเกิดจักหน่อยมัน ครึ้มฝนติดตกอยู่พี่น้อง มีกลางนะพี่น้องเพิ่น เป็น พี่น้องทั้งลาว ว่าน้ำมันนั่นน้ำขึ้นนี่พระเจ้า พี่น้องญาติโยมเพิ่นหาปูหาปลาน้ำน้ำขึ้นเนี่ย มาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตอนน้ำลง พี่น้องมักพี่น้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกับฟังเสียงพิณม่วนๆพี่น้องเนาะอยู่ริมแม่น้ำโขง ริมแม่น้ำโขง เป็นศาลา ศาลาพี่น้องเห็นนี่หรอก เผาเบื่อเผานายกันเด้อพี่น้องญาติโยม รีวิว เกลือ เกลือ งามขนาด ดินแม่น้ำโขงปลูกผักปลูกห หญ้างามพี่น้อง ถือบรรยากาศดี นี่ เจ้าเครือเครือนี่เด้ หาพันธุ์กำลัง กำลังใหญ่ กำลังใหญ่ เครือเครือเครือ คนละล็อกอีกล็อกนึง ยอด แม่น้ำโขง หมักเครือเครือ เครือคือหมักเล่น น้องทางลาวเอิ้นว่าหมักเล่น ไทยเอิ้นว่าหมักเครือเครือ หมักเครือเครือมันปลูกไว้อยู่ริมแม่น้ำโขง จะเฮ็ดเป็นล็อกไผล็อกมันจัดเป็นล็อกไผล็อกมันอยู่ อย่าเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นล็อกให้ว่างไปเฮ็ด งาม วิวงามพี่น้อง สวยคือฝนสิตกเว้ย สิตก พี่น้องเพิ่นแต่งข้างลงแต่งลง เออ เรือชาวบ้านเพิ่นไปหาปลา ชีวิต ชาวบ้านหนองลมเขตติด แม่น้ำโขงนี่ หากินปลาแม่น้ำโขง จังอร่อย ปลาครึ่ง มีทุกปลาพี่น้อง ปลาใหญ่ปลาน้อยปลา รดปลาหลาดปลาครึ่งปลา หยังเขาเอิ้นปลาหยังไงหลายเนาะ ปลาหลายปลา ปลาตองปลาข้าม ปลาตองปลาค่ำปลาครึ่งหลายพี่น้องนะช่วงนี้อยู่แม่น้ำโขงบ่อึดกินเนี่ยอยากได้กิน ชีวิต แล้วให้แล้วหน้าหาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำฝนสิตก บางคนก็บ่ทันได้เกี่ยว ย่านฝนตกห้ามเขาดอ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทั้งลาวเด้อโอ้ฝนตกห้ามเขาดอ สู้ๆไปชีวิต ของเฮา เป็นบางปีฝนฟ้าอากาศก็ได้เฮ็ดได้แล้วเพิ่นสร้างมาเองเฮาบ่ได้สร้าง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอา บรรยากาศสวยงามมาก หน้าหนาวจังตอนเช้าตะเวนนี่ขึ้นดอนนี่ขึ้นโพมานี่แฮงสิงามพี่น้องช่วงเช้าหน้าหนาว จักหน่อยหมอกก็ตก บรรยากาศสวยจริงๆน้ำลงแห้งขนาด ปีนี้คือซ้ำนี่แหล้วปีนี้เบิดแล้วเนาะ บ่ขึ้นดอกหวานนี่เนาะเบิดงานลอยกระทงเลยปกติงานลอยกระทงน้ำสิขึ้นหลายแม่นบ่ น้ำขึ้นหลาย โอ้ก็เลยอันนั้น อ๋อ ดีกว่าปล่อยให้ดินว่างเนาะพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่เพิ่นมาสวนมะเขือเพิ่น มาเบิ่งสวนมะเขืองามเพิ่น โอ้ยล็อกฟ้ากันให้จับจองเฮ็ดซ้ำนี่ว่าพ่อใหญ่ มาผสมสวนมะเขืองาม นี่มะเขืองามเบิ่งดี ก็ งาม เนี่ยดูเอาแล้วมะเขืองามโลบ่แม่นกิโลหลายบาทอยู่เด้ โลเอ้ย โลหนึ่งบ่แม่น โลละซาว เสียหญ้ามะเขืองาม โลเท่าไหร่พ่อใหญ่เขาให้ราคาแล้ววะ ยังยังบ่ทันได้ราคา โอ้ช่วงเทิงนี่งามเนาะพ่อใหญ่เนาะ ว่าช่วงเทิงนี่งาม เนาะ ว่ามันมักทรายขนาดเนาะพ่อใหญ่เนาะ หงนี่ก็เริ่มงาม ว่าคือล่ะพ่อใหญ่ปลูกหงไว้แบบ หงพ่อใหญ่เริ่มงาม ว่ารอบนี้เขียวงามดีแบบนี้มันเป็นตะดูแลเอาคักแล้วแบบนี้ เออมันงามนี่แหละ ต้นมันงามดี สวนซ้ำนี่ผู้ดีดูแลเนาะพ่อใหญ่เนาะ ปีกายนี่คือถิ่มหลายปีกายมันบ่เป็นราคาบ่ ปีนี้อาจสิเป็นอยู่ดอกปีนี้มันนั่น เขาเขาเขาเจ้าว่าได้หรือเขาว่าได้ปลูกบ่ มันมันมันเบิดสุด จักเดือนพ่อใหญ่เบิดนี่เขาเก็บนี่ ถึงว่าสามเดือน ฮะ สามเดือนน่ะ โอ้ เขาเก็บสุดนี่มันออกแหนงไหมบ่ โอ้ มันก็สิแตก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 ออกเนาะ งามดีอยู่ซ้ำนี่ผู้ดีดูแลเนาะพ่อใหญ่เนาะ ดีดูแลบำรุงเอางาม ดีซ้ำนี่ดูแลบำรุง เขียวงามดีขนาดทั้งเทิง เออบ่หลายผู้ดีดูแลได้เนาะ เออ <laughs> ต่างต่างออกกำลังกายเนาะพ่อใหญ่แม่นแม่นนี่ล่ะชีวิตเฮา เฮ็ดสวนเกษตร มะเขือเครือว่าถึงโลละร้อยนี่แม่เนาะพ่อใหญ่เนาะ Ok แล้วแม่นบ่ โอ้สามสิบบาทก็โอเคแล้วเนาะ ใกล้น้ำดีอันนี้แหละ เดี๋ยวบ่ได้บ่ได้หดน้ำปานใดเนาะ แล้วเลยแม่นบ่ โอ้ ถ้าเก็บเท่านั้นแหละติ แต่แต่มัน เออเฮาเก็บนี่มันมันก็บ่ได้สุกพร้อมกันเบิดแม่นบ่ มันเป็นเป็นรุ่นไผรุ่นมันเหรอ โอ้ เออ เออ พอได้ใช้น้ำมันอยู่ได้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ลงทุนปานใดนั่นนะแม่นบ่ โอ้ได้มันเฮาซื้อมาแพงบ่ โอ้ ฟองหนึงนะ อ๋อ เออฟองหนึงนะ ทั้งเบิดมันจักต้นนี่มันหลายอยู่เด้เนาะ มันเป็นเป็นฮอดบ่พัน ห้าหกร้อยเนาะ สามร้อย มันสามร้อยเนาะ ซ้ำนี่ล่ะผู้ดีดูแลเอาเก็บผู้ดีครับ โอ้ซ้ำนี่อย่าว่าเด้อว่าเก็บบาทก็คักอะไร <laughs> เอาตามดีกว่าอยู่ซื้อเลยเนาะพ่อใหญ่ โลละเศร้าบาทนี่ก็โอเคอยู่เนาะ ระวังห้าบาทนี่บ่ปานใดแม่นบ่ ห้าบาทนะ บ่ อ๋อ บ่ซื้อเลยนะ มัน โอ้ มันหลายคือวานเนี่ยมันหลายเขาเลยบ่อันนั้นเขาเลยบ่ซื้อ เออ หลายมันหลายหลาย เคยถือเคยถือว่าโลละอัน สองบาท ถือคือกันบ่ สองบาทแมนอันบักอันแบบบ่ซื้อเลยอีตี้เตี้ย <laughs> อันแบบบ่ซื้อแบบบ่ซื้อเลยแล้วมันอันนั้น มันมันหลุบเฮาเนาะ เออ เพื่อนในมันกับป๋องนึงก็สี่ร้อยแล้วเห็นเนาะ ได้มันก็ได้ ป๋องละสี่ร้อยแล้วมันก็ว่ามันก็แม่นแหล้วความผู้ใหญ่วานแหละ มันก็บ่ คุ้มคือวานแหละ มันน้อยซ้ำนี่ก็ว่าห้วยแพงเติบคือกันได้เนาะพ่อใหญ่ อ๋อ ทางออกกำลังกายไปนำเนาะ <laughs> เนี่ยถูกดีกว่า โอ้ตั้งแต่ พ่อแต่แม่เฮาพุ่นบ่มาพากันจับจองหรือว่ามัน โอ้เราก็เลยเฮ็ดล็อกไผล็อกมันบ่บาดอ๋อ แม่นแม่นที่บ่ปล่อยให้อันนั้นเนาะ ถ้าแม่นมีเวลานี่ พอเก็บมะเขือเครือแล้วเอามะแตงมาปลูกบ่ดีบ่ มะแตงมันได้รดน้ำเนาะมันบ่ไหวน้ำน้ำแล้วติ ใกล้น้ำเขามันบ่อยากลงทุนปานใดเนาะพ่อใหญ่ เออ คันไอ้ ราคา แตงแพงก็พอลงทุนอยู่นี่แม่นบ่ล่ะ เอาเอาเครื่องมาตั้งไว้นี่นะ เครื่องไอ้สูบน้ำเฮานั่น ใส่สติงเกอร์เอานะพ่อใหญ่ เออเขาใส่สติงเกอร์เอาเครื่องนะเฮาน่ะดันขึ้นมามันก็ได้อยู่ ปลูกมักทั่วมักหยังคันแม่นราคามันดีหวะ ราคาบ่ตกยืนอยู่วางโลละ ยี่สิบบาทนี่ก็พอรุ่นอยู่ ผมบอกว่าย่านแต่มันบ่รุ่นบ่บ่มันบ่ยืนให้เฮาหั่นล่ะ แม่นพ่อค้าแม่ค้าเขามายืนให้เฮาใครอยู่ เออวางอันนี้เฮาพอได้ลงทุนพอได้ค่าน้ำมัน สูบน้ำอยู่บ่จัก ด้านกระปูมักทั่วนั่นพ่อใหญ่มักทั่ว มักทั่วอันนั้นนะมักทั่วปีแต่พ่อแต่แม่เฮาปลูกกันนะ มันบ่ได้รดน้ำปานใดนะ โอ้ถือแดดมันสิตายคือกันแหล้วเนาะ ถือแดดก็สิตายเลย นี่ก็ได้ ตัวนี้ปลูกล่าหลังหมู่มั้งตัวนี้ แปลงนี่ปลูกล่าหลังหมู่แปลงนี่ ว่าออกดอกแต่ออกโอ้เพิ่นนี่ปลูก ปลูกพร้อมกันก็ออกดอกพร้อมกันอยู่ซั่นเนาะ โอ้ มักบรรยากาศเนี่ยแบบนี้ว่าคักเนี่ยแบบนี้พ่อเฮ็ด ใกล้น้ำ คันแม่นผู้เฮ็ดลงทุนอีหลีซ้ำนี่ก็เฮ็ดได้เลยพ่อใหญ่ ปลูกแตงปลูกหยังกันนะ เออปลูกแบบคือว่าไอ้ อืมแบบว่าไอ้ คันเฮามีเวลาให้มันหวะ แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดหลายเวียกหลายหยังก็บ่ไหว จังว่าเพิ่นแล่นไปตัดหญ้าให้งัวให้ควายโอ้ยเมื่อยเด้ แม่นบ่ แม่เออ มันสิว่าตัวนี้แหละติ มันสิไปไล่ปลานี่แหละเห็นหมู่ไปไปว่ะ อืม หาปูหาปลาขายก็พอได้แก้อยู่เด้เนาะพ่อใหญ่ แม่นอยู่พ่อใหญ่ ปลาส่วนมากมันแล้วคือว่าแล้วแต่ปลาสิถือเนาะมองทีมองห่างไอ้เนาะพ่อใหญ่เนาะ อ๋อ โอ้ น้ำแห้งลงจักหน่อยนี่บ่ โอ้ ปลาอันนั้นน่ะ ปลาหยังพ่อใหญ่ ปลาขับใกล้ ตัวใหญ่บ่ อ๋อ เออมันคล้ายๆคือปลาขาวเฮานี่วะ ฮะ โอ้มันเป็นปลาหนังติ ไหวแหมซั่น โอ้ อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่แถวเฮานี่แถวหน้าวัดเฮานี่วะ โอ้ มันสิได้เบิ่งอยู่ซั่น เออบ่ไปทางใดแล้ว อ๋อ
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ที่ พาพี่น้องมาเบิ่ง เขา พี่น้องปลูกมะเขือเครืออยู่ริมแม่น้ำโขงคันไผมักไผชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขน้อยพระไพรวรรณ์ ทีพารัตน์เด้อครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าคำว่าสวัสดีครับ